มาทางซ้ายโยกมาขวามาที่เดวิดคัปเปอร์ฟิลด์เดวิดคัปเปอร์ฟิลด์สายซ้ายติดบล็อกตรงนี้ครับกัปตันพยายามจะตั้งใหม่แล้วจังหวะนี้ก็กัปตันแทงกลางมาแล้วใส่ขวาโอ้
ยัง
ยัง
เข้ามือของผู้สาประตูครับเอกราชครับสบายๆครับในจังหวะนี้ครับมองซ้ายมองขวาไม่รีบร้อนเลยบอกว่ารอรับได้เลย วางยาวๆขยับมาอยู่ที่นพเก้าบุตรเป้าครับให้มาที่แม็กเชสย้อนกลับมาตักกันไปครับสำหรับจังนี้ครับหมอใช้ FC ค่อยๆขยับครับมานำแล้วตีความพื้นที่นี่ถือว่ายอดเยี่ยม ออกกำลังซ้ายก็มองแวนขึ้นเกมมาหมอใช้จังหวะนี้แทงมาไม่ดีครับเอาละครับได้เป็นเกมสวนกลับบ้างสำหรับน้องกัปตันครับให้มาคนเดียวนะครับวางมาจังหวะนี้ใส่ซ้าย
โอ้ยังไม่ผ่านปิดทางซ้ายมาที่น้องบายปวดเมืองรัฐกร
ยิงช่วยๆนะ
ตกหนักอ่ะเขาบอกอย่างนี้ฝนนี่น่าตกหนักเลยอ่ะแต่ตอนนี้มากัปตัน ยังไงจับปิตันแล้วใส่ซ้าย ครับปิดจังหวะนี้ครับแล้วก็นิ่งๆครับ นิ่งๆแล้วกรรมการสุกัญญาทวิดาวแล้วใส่ขวาโอ้โห
เฮ้ยอย่าแตกนะ
บอลตกไป
ลูกมันขยับลงมาแล้วซ้ายไม่ได้ครับจังหวะนี้เป็นลิคคอปเปอร์ฟิลด์เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ครับนักมายากลครับชื่อดังเลยวันนี้ล่าสุดมีพันตัวเป็นมาครับสำหรับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ออกไปมาให้กับบอลครับออกมาทางขวาแล้วเก็บได้สำหรับจังหวะนี้น้องกัปตันเชิญกับบุญยฤทธิ์โอ้โหมาเกมนั้นก็ถือว่าทำได้ดีครับหมอใช้ตอนนี้ เกมแล้วก็อยู่ในโซนอยู่ในแดนของตัวเองไม่มีโอกาสพลาดครับเดี๋ยวดูว่าจะเจาะได้หรือไม่มาทางขวาโยกซ้ายทีแล้วปัดโค้ง
จังหวะนี้
ลองใส่ขวาโอ้โห บอลออก มีไปคิดในจังหวะนี้ครับ แล้วโค้ง ต้องชุบออกมาก่อนแล้วครับแล้วโรเบิร์ตอัตพลไปแล้วครับพิทักษ์เลยสันเทียกระชากมาก็เรือมาพิทักษ์รวยสันเทีย
โอ้โหตอนนี้ครับลาบาดเจ็บกี่นาทีน้องบอลจ๋า
โอ้3 นาทีไม่ถึงแล้วดูในจังหวะนี้กัปตัน
ตอนนี้ได้คาร์คิกกลับมาแล้วก็ตันยาวแต่เงินไม่อยากเตะจุดโทษแต่ตรงนี้ครับเป็นบอลเตะจุดโทษตั้งเตะจากมุมใหม่หนึ่งครั้งสำหรับสมังโอ้โหพักลิ้นพังหมดแล้ว สำหรับน้องกัปตัน
เอาละครับดีแล้วครับมาดูกันว่าใครที่จะเข้าไปเจอในสมหวังทีมจะเป็นราชบุรีบางกอกทั้งคู่มากต้องดูว่าจะเป็นหมอชัยเอฟซีในร่องน้ำสีน้ำเงินหรือจะเป็นน้องกัปตันในร่องน้ำสีขาวและเกมสวนกันตอนนี้พันเลยสันเทียไปแล้วก็สวนกันมา
ชมครับตา ก็ ชม ดีคุณจะมาแซงครั้ง โอ้โหปีโฆษณาอย่ามา เอาครับยังอยู่ ยัง โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย เชิญ โอ้โห
เซฟเว้ยไอ้นี่เซฟได้เว้ยเซฟได้ ให้กระดานรักษาเซฟได้ที่โอเคเลย ย้อน เราใจเลยนะให้เราใจไฟไฟผ่า เฮ้ยเฮ้ย